มันจึงถือเอาถงลายลายมาหอยบาแล้วแบกเอางาขามป้อมสามงากับแรงปืน มันจึงเข้าไปยืนอยู่ในละแวกป่ามันจึงง่ายหนาขึ้นเห็นงาขามป้อมสามงาโคนกลางมีน้ำขังอยู่บ่ขาด คือจังธรรมชาติน้ำสางอินแปง มันจึงแสวงไปซ่อมดูทุกคำเศร้าเอโกสัพพุโน ยังมีนกแขกค่ำตัวหนึ่งเป็นเผ่ามันจึงบินไปคาบเอาห่วงเขาสาลิกาแล้วบินมาจับสาขากินอยู่พร้อมกับหมู่เนื่องนั่นบางพองซับตอดกันกวนญาติบางพองอ้าปากคาบกวนกินบางพองบินบนขึ้นเมื่อถึงสวนแซว บางพองกินอิ่มแล้วกิ่งเกินตกลงบางพองกินแล้วนอนรับผลอยู่ซีแซวซีสวด เจตบุตโตนายพานเจตบุตรเห็นที่พิคนประหลาดจึงได้ทำทาผาดโดยพลันพันผายขึ้นไปดูให้แจ้งแจกเห็นแต่เขากับแกบตกเหียบนห้ำน้ำมันใสจริงลิง นายพานหูแล้วเราซิมดูบ่หูอิมอยากซิมไปอยู่ใจใจตักใส่ปากอยู่มั่มมั่มขั้นแม่น้ำฝนห้ำมันทั้งมาแสบซอย ขั้นกินหน่อยก็บ่เมาหลายเมาบ่พอตายขอให้ซึ้นขั้นแม่น้ำมันอื่นคงเบื่อตายแล้วหน้านายพานจึงมาแน่มาหน้าลงมาตักเอาเห็ดกระวับกระแวบตักใส่กระบอกแล้วไปถอกใส่แรงปืนแล้วจึงนำเมื่อขึ้นทูลราชาพื้นบาทมหาราชเจ้าจึงได้ประกาศประกาศสิทธิ์ว่าให้บัณฑิตและนักปราชญ์ผู้ฉลาดมาพิจารณา ไปหามาใหม่จังหน่อยมันคิดน้ำเหลา ขอ เอา เอาดอกไม้น้ำน้ำมือนี่นะเศษดอกไม้ผมมีบ่ อ่ะเออได้แล้วได้แล้วเออเออเออ ว่าให้บัณฑิตและนักปราชญ์ผู้ฉลาดมาพิจารณา ขั้นแม่น้ำสุราเมไล ให้พี่น้องทางไกลตักมาใจแองแล้วจึงแบ่งมาให้ผู้ขาพาย ผู้ขาพายขึ้นเมื่อบนวัดแจงเม็ดหนึ่งนั่น ตกไปกำหนแห่งทั้งอีสาน ให้คุณผู้เจ้าเนี่ยมีสมภารย่านแก่กล้าลือแรงงาโมทนา เม็ดหนึ่งนั่นทิศออกไปกำทิศบุรพาและทิศใต้ ให้คุณผู้เจ้าได้เป็นใหญ่เป็นผอเป็นผอเขต อานิสงส์อันลำยิ่งเป็นนังสิ่งมโหสถให้เจ้ามีใจอดยังเพียรดังพระเจ้าน้ำมันนี้ขั้นผู้เฒ่ากินก็เนื้อหนังสุมน้ำมันนี้ขั้นผู้หนุ่มกินก็เนื้อหนังดีหายพยาธิโรคาวาอมอูอาโมมามุนมา มาทับพามุนมั่งโสติเตโหตุสัพพทานิดเดียวหาพวกกินให้อม ให้ผู้ผู้อม การจัดทำผ้าขวัญนั่นมันแล้วแต่เฮาเตรียมจัดตามถนัดความพอใจสิใหญ่กลางหรือน้อยให้เจ้าปล่อยใจตั้งพลังจิตให้แน่แม่นสิจัดสามสั้น ห้าสั้นหรือเก้าสั้นก็แล้วแต่ความประสงค์มาดแม่นก็หวังได้สู่ขวัญ ผ้าสามสั้นบอกครบถ้วนผ้าขวัญซื้อธรรมดาหาสั้นสวยโสภาแต่งบายศรีให้จัดธูปเทียนดอกไม้ร่วมลงไปยังหันอวยมีข้าวต้มใส่กล้วยให้สวยโกแตงสันสองสามสี่แต่ละสั้นดอกไม้ใส่บายสีสันหามีมาลาสะอาดขาวเผาจ้า ฝ่ายผูกแขนหอยอ้อมหลังและอ้อมหน้าจัดหามาหมดทุกสิ่งเทียนหอบหัวคาคิงจัดให้ครบอย่าหลีกเว้นให้สมเอิญว่าผ้าส่วนเก่าสันเบิ้งเจอจ้าเพิ่มพิเศษในผ้าพานสวยตะการผืนแพรว่าคาแสงแหวนน้อยแป้งน้ำอบและสายสอยพ้อยนิ้นให้พร้อมพำเพชรทองคำให้ใจพร้อมของจอมเจ้าผู้สู่ขวัญ การที่เขาพาขวัญ ต้องมีพ่อแม่มานั่งข้างทางซ้ายขวาข้างละหนึ่งผู้สู่ขวัญอย่าได้เหตุบูดบึงสีหน้าให้ชื่นบานให้เจ้าน้อมจิตตั้งอธิษฐานไปตลอดยอดความสุขสิแลนเข่าตัวเจ้าสิหุ่งเฮืองหมอสุขขวัญก่อนเสียเอิญเลือกเอาผู้ที่สมบูรณ์ผู้มีจิตใจตรงผู้ลุ่มหลงในอบายมุขยาที่เอามากไกลผู้มีจิตใจมั่นบริสุทธิ์ผุดพองถือตามข้องหิตเข้ามาเป็นเจ้าผู้สูตรขวัญถ้าหมอสูตรนั่นพร้อมครบถ้วนน้อมจิตน้อมอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานกล่าวพนมกลมจริงเทียนหอบหัวก็ได้คำว่าจุดไฟเลย เทียนหอบหัวคาคิงเอามาให้จุดไฟบูชาว่า สาธุพุทธบูชาขึ้นแล้วก็ ขึ้นแล้วก็ไฟมีอยู่นี่ มาจุดจุดเลย สาธุพุทธบูชา มหาเตชะวันโตธรรมบูชา มหาสิทธิปัญโย สังฆบูชามหาโภคาทิวโห อิมังมาหาลบุพังสิงคลังอัคคีทานังปฏิปังพุทธเสปูเสมะธัมมเสปูเสมะสังฆเสปูเสมะ อิมินาสักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตัง ธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ สักเคกาเมจลุเปกิริสิขาลตเตจันตลิเควิมาเน ที่เประเทจะคาเมตลุวนะคหเนเคหาวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธาลวิสเมยัคขาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คำว่าขวัญขวัญนี่มีความหมายเหนืออนาถธรรมชาติแต่งต่างมีพร้อมผู้ทุกคนทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมจอมหัวผมร่วมตัวเป็นวงเวียนขอดคนหอยเป็นวงล้อมเกิดทั้งจอมหัวเจ้าขวัญเฮาค่อยจีจนบ่มีโตบ่มีตนแต่ว่าคนทุกท่านได้หันหน้าไปเพิ่งขวัญคำปาลบมอบม้วนขวัญหักแบ่งน้ำมาทำขวัญสีดำแดงเขียวหากบ่มีไผหูน้ำดีใจสมสู่สุขสำบายหมดทุกสิ่งน้ำขวัญหนีเนื้อหนีคิงขันต่างคนกะต่างเอิ่นจ่าเว้ากะต่างกันบ้างขวัญหนีกะพองนั้น บางกะว่าขวัญหายหมู่ตายายว่าเสียขวัญตั้งกระบวนที่จ่าเว้า ซ้อมมึงเด้อคนเขาเอิญมึงเอิญตกใหญ่ง่ายว่าขวัญอ่อนทั่วค่ายดีหายได้แก่ขวัญสารพัดทุกอย่างล้วนของทุกสิ่งใจสมัครของที่เฮาแพงหักเรียกว่าขวัญหมดเกลี้ยง ผัวเมียนอนเฮียงข้างหาสตางค์เลี้ยงลูกมวลกายังเอิญผัวขวัญเมียขวัญลูกกะขวัญได้ปากเว้าคนเฮาเอิญทั่วแผ่นดินเทศกาลผ่าของแต่ละสิ้นยังเอิญว่าของขวัญเขาในสวนในนายังเอิญขวัญขึ้นมาเราหามเอาเสาเฮือนลงตั้งในความหวังยังเห่ามวนยังเอิญว่าเสาแหกเสาขวัญฟังสำนวนเพิ่นบองที่ขวัญขวัญนี้ได้เพิ่งผ้าบัดดีฟุ้งขาทั้งหลายมีใจซื่นซอยยินสะอ่อน ขอโอมานด้วยพรแก่ท้าวพัชรพลอยู่สุขผู้ทะลงคุณค่ามากคุณค่าทั้งหลายหากขอวอนขอให้คุณอานุสรณ์สามสิ่งคือรัตนาแก้วกิ่งดวงดีกับทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแรงล่าสวงสวรรค์ มาเสกสรรให้เป็นพระพรแก่คุณผู้ พัชรพลมีสุขจงประกอบด้วยอายุวันนาสุขาภละอโรคยาปฏิภาณอธิปไตยมีสุขเป็นอยู่หรอ โออยู่สุข คุณฐานสมบัติทุกเยื่องให้คุณคู่เจ้า มีเตชะอานุภาพกระเดืองธรณีดังแสงสุรีส่องสว่างโลกให้คุณผู้เจ้านี่หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเสนียดจังไรชัยตุภวังชัยมังคลังจงเป็นชัยมงคลอันแว่นยิ่งถ่วนทุกสิ่งบริบูรณ์นั้นเถินบัดนี้แล้วจึงได้ว่า สิทธิภาพรบวรแว่นวิเศษอเนกเตโช ชัยมังคลานาสิริมังคะเลสาตาเพศอาคมผลบูล่มปุ่นแปลงแล้วให้ลูกแก้วออกกินเมืองฤทธิเฮืองถลงแทนเมื่อนี้แม่นมหาคุณขุนแทนลาแต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นราชาสืบสร้างเมืองมิงกว้างหน้าคองวันกองเป็นโชคไตโลกยอมลือชาทะลงอานุภาพยิงเป็นเจ้าจอมเมียงเมืองแม่นทะลงแทนถนัดลำเมื่อนี้คำคุ้มคงผักหญ้าจากทะลงทศราชพมนาเราแถมพรพระที่สวนหลอนแถมโชคพระหน้าไล่โยกสิทธิชัยเผ่าสหัสนัยปราสาทผลหาแก้วใจพ่องแผ้วบริสุทธิ์อุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมนิธิอุตตมนิธิอุตตมสิพิราชอินทผาพร้อมใจย่างทั้งนาว่างขาดคูพร้อมกันอยู่สอนร้อนอาทิตย์จรจันทเลออังคารถือกมหาชัยพุทธหัสไปเป็นโชคสุขเสาใดอมุตตโชคอาวัดพระโยกเดชมงคลอันเป็นผลหลายประโยคอุตตมะโชคแท้ดีหลีเมื่อนี้มาเหสักขีลิงลำโลกหายถูกโศกหน้าหน้าอาภัยราชาขึ้นมาลงแทนหายโพ้ยแม่นวันดีมือนี้เป็นมือกันหาชาลีเมื่อหอดปูสถิตอยู่เย็นใจเท้าสีสนชัยผู้วนา นิมนต์ราชบุตตาให้เป็นราชาดังเก่าเป็นเจ้าเราสองที่มือนี้แม่นมือดีมือดิถีทั้งหาเจ้าฟ้าเราปองคุณพมกุลปองราชพรแก้วอาจสิบประการวรสารตัวองค์อาจขึ้นสู่อาจเล่งโย วันนี้โพธิญาณนอฟ้าเตชะกาเสวยเมืองพระบุญเฮืองคุ้มข้องภัยทศราชใจตามถ้ำจำนั่งสัตว์ให้พ้นวันนี้ดีลื่นล้นประมาณหูละม่านใจผ่องแผ้วนิรมิตผาสาทแก้วก่อนแปลงเมืองหน้าข้องเฮืองทศราชเชียงเครืออาจขุนแมงเงินย่วงเส้งเน่าเนื่องคับคังสะพังพ่อโมเสนาเทวดา มาเป็นบริวารแวดล้อมมาอยู่ออกทุกหมู่โยธาทั้งหน้าข้าหน้าขี้ขุดหน้าทุกภาพพร้อมธรณีแม่ขลาสีสาวเทาเพื่อนอเท่าบ่ล้มปะเมสวนบ่ว่านฤทธิกล้าเอาแผ่นฟ้าขีต่างย่านกุมภะกันดานยมราชจตุโลกอาจองหลวงทั้งข่วงบนหมู่ล่มเจ้าฟ้าเทชะกาขัวชิงทั้งหลายจึงใหญ่ยังพระพรและดวงจุ่มลงมาคุมฝูงคน ให้คุณครู พัทราพ้นอยู่อยู่สุขดีหายกังวลและเดือดร้อนพ้อยพญายผ่อนพายไป ทั้งภายในและภายนอกแดนดาวขอบที่รีพระฤาษีสิทธิเดชจบเพศพร้อมอาคมนิยมกสิณประสาทพรแก้วอาจดวงนี้มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันชอบวันประกอบด้วยเลิกษ์งามยามดีเป็นวันศรีสิทธิชัยมงคลดิเรกอาเนกสวัสดีแท้ดีหลีแล้วจึงได้ว่าบัดนี้ ข้าจะเชิญเอาเทพบุตรอยู่สังหาเทวดาอยู่สันที ก็มีที่เดชฟ้าให้มาป้องซอยปองเมื่อนี้พวกพี่น้องได้มาห่วมภาคขวัญพากันชวนมาห่วมอยู่สถานวิมานกว้างเชิญทั้งปวงเจ้าพรหมินทร์วิทธิราชอยู่ปราสาทเมืองห้องให้มาป้องซอยสู้เชิญทั้งผู้อยู่ใต้นาคราชบาดาลผู้ที่มีสมภารกว่าเขาทั้งคายจงให้ผายผายมาสู้ซอยเชิญทั้งแม่นุ่มน้อยแม่งฟ้าแม่ขลาเชิญทั้งเทพยูฟ้าแสนโกฏจักรวาลกับทั้งเวสสุวรรณให้ดวนมาโดยดามเชิญทั้งกำสิมพีเวรุลาผู้องค์อาจแก่กล้าเชิญเท้าสู่พระองค์มือในวันปงตั้งภาคขวัญคู่ใหม่ขอแถมพรให้เจ้ายื่นมันได้หมื่นปีแล้วจึงได้ว่าสีสี สิทธิพระพรอาทิจรจันทเลิกอังคารถือมหาคุณจนเป็นบุญอันเลิศลาล้ำเป็นบุญอันล้ำเลิศกุศลเกิดให้มีมาเพิ่นกล่าวจาว่าดีแล้ว วันพุธแผ่วจากถ้วยไพ่วันพฤหัสงามเลิศลาอินพรมฟ้าประท่านพรสุขเสาจรเขามาใจเพิ่นบอกไว้ว่าดีหลายมีความหมายเพิ่นสอบได้พ่อแม่เพิ่นมีความยินดีทุกคนมีอยู่ในบ้านซอยกันส่องสาธุการ ได้ยกมือขึ้นเหนือเก่าเพิ่นเห็นลูกเต้าสอบได้เป็นครูสอบบรรจุได้คักแล้วได้เป็นอาจารย์แก้วเป็นอาจารย์ห้องพ่อแม่เพิ่นหมายปองดอมลูกเจ้าเพิ่นจึงเว้าพี่น้องทั้งพวกพ้องและข้าแม่ทั้งตายายและเฒ่าแก่ทั้งพ่อแม่มาคุ้นขวัญเฮ็ดตามข้องและตามเหตุบ่ได้ผิดจารีตประเพณีถ้าขวัญมีตั้งหลายหลากดอกไม้หากเหลือหลายมีทั้งกันนิกาและแก้วจริงปทุมมิงบุพภากรมีทั้งเทียนว่อนและเทียนลาเทียนเล่มบาทใจบูชา มีทั้งเขาเต็มผ้ามีทั้งปลาหมกหมอกมีทุกจัดแจงไว้ปฏิคมเฮ็ดให้สมเฮ็ดให้สูสู่ขวัญลูกผู้มีคุณพอเสียทุนพ่อแม่เลี้ยงได้ป้อนเขาและกินนมไปอบรมจนสอบได้ไปไปพ่อแม่ให้ไปเรียนหนังสือไปฝึกปรือธรรมศาสตร์จบบ่ยากปริญญาจบออกมาบ่ได้ค้านบ่ได้ย่านวิชาการ จบออกมาบ่จบออกมาอยู่กันแล้วคนมาได้กระทำดีบัดนี้เจ้าได้มีงานทำแล้วขอให้คุณครูแก้วจงสดใสอย่าลอยล่าขอให้คุณครูนี่จงใส่ปิยะวาจาต่อเด็กน้อย จิตใจหอยเมตตาธรรมเมตตาเขาสอนให้ได้ เมตตาไว้เป็นอันดีเจ้าจะได้ตบตีและต่อยต้องเดี๋ยวจะถูกเขาฟ้องแล้วเสียหายเกิดความอับอายอยู่บ่แล้วขอให้คุณครูแก้วจงเจริญบัดนี้ข้าขอเอิญเอาขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ่ยขวัญคุณครู อาพูดกันเห็นนึง ผู้ดีผู้กล้าผู้ชำนาญการก็ให้มาอยู่เนื้ออยู่ขี้สามมื้อนี้วันที่ว่ามาเยอะขวัญเอ่ยขวัญคุณครู อาผู้ชำนาญการเขียนขีดก็ให้มาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ่ยขวัญคุณครูผู้ทำดีเว้นจากชั่ว ก็ให้มาอยู่เนื้ออยู่ขี้สามมื้อนี้วันนี้สามสิบสองขวัญของคุณครูนั้นให้มาเก้าเก้าสิบสองขวัญของคุณครูให้มาโฮมให้มาสมอยู่ในเนื้อให้มาเหงื่ออยู่ในคิงทั้งขนแข็งก็ให้มาอยู่แข็งยาหนีขาขนตาก็ให้มาอยู่ตายาหนีคิ้วขวัญนิ้วก็ให้มาอยู่นิ้วเสมอมือขวัญได้มือและท้องน้อยยาขาดคอยให้มาอยู่ประจำตัวว่ามาเยอะขวัญเอ่ยขันขวัญ คุณครูมาหอดแล้วข้าขอแถมพรแก้วมหาคุณคงเป็น มหาไทยจงสดใสยาลาเท่าตราบต่อเท่าเที่ยราคาก็ขาดเถินบัดนี้ขาจังแถมพรให้คุณครูผู้สูงส่งยามีล่องมีแต่ถึงเงินเดือนเจ้าเทือละสอง เออเงินเดือนเจ้าเทือละสองให้พี่พ่อแม่พี่น้องทุกยอมถนอมใจให้สดใสอย่าลอยล่าอย่าสุมีไพ่หาย เงินเดือนหลายบ่มีหน่อยเพราะทำดีและเป็นเจ้าสัวรักษาตัวยามัวคุณครูเจ้าจงเจริญอันเงินคำวานี้ให้ไหลหลังเทมาคือห้องข้าวาลี่แม่นาที่ว่างงามจิตใจงามบ่มีเศร้าหัวใจเบาและปลอดโปร่งโรคโควิดและโรคพิษพงป่าเป่าอย่ามาเขาสู่สิงขอให้โรคนั้นวิ่งหนีจากกายาเจ้าเด้อโรคเจ็บหูเจ็บตาอย่าสิเวิ้นเข้ามาใกล้โรคเจ็บขี้มองใหม่เจ็บหัวใจอย่ามาพาให้คุณครูเจริญขึ้นหนายื่นมันได้หมื่นปีแล้ว สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีปิสหัสสะธัมมสังฆานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะทินนาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกภารวัฏโก วันนวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลคะพยาเวระโสกา ชัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสัสสาชยาสิทธิทานังลาภังโสถีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจะโภคังวุฒิจยัตสวาสตวัสสาจะอายุจะสิวาสิทธิภุเต ปิดปิดจะเผาแน่ ดับเทียนซะโอ้ เอามือเอามือตีลงจะเป่าเด้อ โอกาสาโอกาสาโอกาสาภาจุลาสังการาชาอนาพุทนาสภาพพร้อมทุกแห่งอินแก้วแจงเป็นอาธิกรเป็นคำสอนแห่งพระพุทธองค์ลงมาแต่ชาติปางก่อนสั่งสอนโลกโลกียังบ่ทั้งหมดยังบ่ทั้งเสียงยังบ่ทั้งเกียงในกองบุญบงไว้แต่ก่อนกับทั้งเทพพระธรพุทธนาคเคาะหลายหลากวันที่บริสุทธิ์กับทั้งเทพพระบุตรเทพดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมพญาเวทพระปัจเจกพระปัจจัยมาพูดหลายเหลือแด่แม่น้ำเก้าแม่น้ำนี่ชื่อว่าแม่น้ำทิพย์สิบแม่น้ำนี่ชื่อว่าแม่น้ำแก้วไหลแจวแจวเข้ามาคงค่าหาแม่น้ำนี่หากประเสริฐก็น้ำทั้งหลายกับทั้งความเป็นความตายก็โปรดเอาได้ตนสัพพัญญูเจ้าว่าให้โปรดเอาคนกับทั้งหมอกขันลาอานนท์ตนเป็นลูกศิษย์แห่งพระตถาคตาตนเคยชำระผ่าแพ้ข้าศึกศัตรูในชมพูที่เปสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุโอยาอุปายาปาปามัจจุปาอุพุทธังติสังคุขังปัญจตาอุมาธรรมาอิสลามุลลามุลลังอุทกังยังน้ำอันนี้น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเถราภิเษกน้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเอกกิจจาการหนักหนาเขายังมีศรัทธาและดวงดอกนอกกว่านี้มันเสือผ้าและมันทำให้เขาไปจำศีลพังทำให้แจ้งจอดให้ไปหอดพ่อแม่ครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งคณะฉันทะเท่าพญาทั้งสี่ทั้งแปดผมอยู่ในเขตคุ้มแห่งพระพญาเขายังได้ยอมปรารถนาหาแม่น้ำอันนี้ให้มาซอยคำซอยสู้ในขันธสันดานทรงวิมานอยู่ในปราสาทยาแก้วขาดลืมเสียกับทั้งขวัญผัวเมียและลูกเต้าขวัญเหงาโสตำลาพระญายำแม่น้ำอันนี้ หดสงแล้วชื่อว่าน้ำเกศแก้วจุลมณีน้ำอันนี้หากแม่น้ำพระพุทธเจ้า ไหลเข้ามาในมรรคยานการเก็บยำในมนุษย์น้ำอันนี้บริสุทธิ์ทุกอย่างน้ำอันนี้อยู่ข้างวังหินภายในมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นเขาเป็นประธานภายนอกมีเทพบุตรเทพดาพระญาจักรวรรดิราชน้ำอันนี้หดสมเด็จ สังฆราชคู่มีในห้อง หดแห่งห้องสถานการณ์ก็แม่น้ำอันนี้แล้ว หดคนผอมเหลืองและไข่ป่วยก็แม่น้ำอันนี้แล้วหดฝูงลูกหลานง่วงควายและสร้างมาหดถอยขาและยิ่งชายก็แม่น้ำอันนี้แล้วหดเสาเฮือนเสาท่านเสาเสียและเสาเราหดก่อนเสาและขี้ไฟหดของจันไลในมนุษย์ขุดแก้วแขวเขาและน้องหน้าหดเครื่องอาวุธสัตตา สังขยามีมาแต่ก่อนเป็นของคูณแล้วเราบ่คูณเป็นของพยศหดสงแล้วเราขึ้นมาดีดังเก่าเหมือนดังพระจันทร์เพ็ญใสซองพระอาทิตย์ส่องใสงามตามโบราณเดินดันดาวพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าโอมสีสีน้ำออกบ่อกินเย็นดีเลิศแล้วน้ำสั่งแก้วเมืองบนคนทั้งหลายเพิ่มเชื่อหูเมื่อแล้วไหลเข้ามาว่าอมอูอามุมะมุนมามหามุนมั่งสัพพโทสัง อโหสีติสุตันตามัทธิกานิธิตา เอาก็ได้ สู่ขวัญคู่กับสู่ขวัญผัวเมียอย่างเง่าเนี่ยตัวอย่างนำเมื่อย เอาเงินมาแล้วกัน ไทย มันมันเอานะ มันเอากับไทย เอาเงินมาแล้วกัน